พี่ย้ายมาจากตุรกีนะ
ตุรกีโอ้บ้านรวย
รวยมากเลยไม่มีอะไรทำนะวันๆเรา
เออวัน เล่นอย่างนี้เหรอ
ใช่ แต่เราเป็นเพื่อนกันได้เนาะ
พี่มาจากโรงเรียนไหนจ๊ะ
พี่ย้ายมาจากโรงเรียน S New Australia Fresh Town อยู่ประเทศแคนาดา
รอบนึงก็จ่ายรอบนึงก็จ่าย
คือพี่ไม่ชอบพูดย้ำนะพี่เป็นคนแบบ สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับวันนี้ก็จะผมช่างต้นเช่นเคยนะครับวันนี้ผมก็จะเป็นเด็กใหม่ของก็รอนอเลิงนกทาผมครับก็วันนี้เราก็จะ ดูในโรงเรียนว่าสาวๆจะสนใจเด็กใหม่หรือเปล่าครับผมก็เด็กใหม่หล่อๆอย่างผมแบบประมาณนี้จะได้ไหมครับก็มาดูกันนะครับผมก็วันนี้เราจะเข้าไปที่รอนอเลิงนกทาผมก็มาจากประเทศตุรกีนะผมก็ย้ายมานานมากพ่อแม่เป็นคนประเทศนอกครับผมเป็นลูกครึ่งครับผมก็วันนี้ก็จะมาดูกันว่าสาวๆจะสนใจเด็กใหม่หล่อๆอย่างผมหรือเปล่าครับหล่อๆอย่างผมหรือเปล่าครับผมก็ดูดีมากเลยครับดูการแต่งตัว โอเคไหมครับ ไปเจอกันข้างในครับผม เจอแล้วครับ เพื่อนๆชาวโรงเรียนเลิงนกทา ขอถามนะครับร้านเนื้อย่างแถวนี้ไปทางไหนครับ ตรงไปเลยเหรอครับ คือพี่เพิ่งย้ายมาใหม่นะ พี่ก็เลยแบบ ยังไม่รู้จักร้านเนื้อย่างนะ ก็ตรงไปเลยนะ ขอบคุณมากเลยน้องๆ พี่เพิ่งย้ายมาจากพี่มาจากตุรกีนะเพิ่งย้ายมาวันแรกวันนี้ก็ขอบคุณมากที่บอกทางพี่ อยู่ห้องไหนเนี่ย
1/6ครับ
1/6พี่อยู่ม.5 มุกดาอร่อยไหมครับ คือพี่เพิ่งย้ายมาวันแรกว่าจะใครอยากกินไหมใครอยากกินฟรีไหมพี่รวยมากเลยนะ อยากกินไหม ตรงไปทางโน้นใช่ไหม ก็ยังไงก็รู้จักกันเป็นเพื่อนไว้นะพี่ยังไม่มีเพื่อนเลยพี่เพิ่งย้ายมานะ ก็รู้จักกันไว้นะ รู้จักกันไว้ได้นะพี่เพิ่งย้ายมาวันแรกเลย หาเพื่อนอยู่ยังไม่มีเพื่อนเลยตอนนี้ นะ พี่รวยมาก
แล้วก็เลี้ยวขวา
โอเค ได้เลยครับ วันนี้พี่ต้องใช้เงินให้หมดนะวันนี้ น้องๆครับ พี่ถามอะไรได้ไหมครับ คือพี่เพิ่งย้ายมาใหม่พี่ถามว่าร้านเนื้อย่างไปทางไหนครับที่อร่อยแบบที่อร่อยที่สุดเลยนะครับ รู้ไหมครับบอกพี่หน่อยพี่หิวข้าวมาก ไม่ได้เลยเหรอครับบอกพี่หน่อยครับ สมใจไปทางไหนครับ
ไปทางเลิกค่ะ
อยู่บ้านอะไรนะครับ
อยู่ 2 เมตรค่ะรถนั้น
อ๋อทำไมต้องได้ขึ้นรถรับส่งครับ แบบไม่มีมอเตอร์ไซค์หรือไงครับ
นี่ค่ะแต่
บ้านพ่อพี่ขายมอเตอร์ไซค์อยู่นะครับ ดาวฟรีครับ ประกัน 0% ครับสนใจไหม บ้านพี่ก็รวยอยู่นะ แล้วกลับกี่โมงนะครับ
ประมาณ 4:40
อยู่ห้องไหนเนี่ย
6/6
6/6เฮ้ยห้องเดียวกันเลยนี่พี่เพิ่งย้ายมาใหม่แต่เมื่อเช้าพี่ไม่ได้เรียนนะพี่โดดเรียนนะแบบตื่นเต้นนะเมื่อเช้าพี่ตื่นเต้นมากเลยพี่โดดเรียนเลย อยู่6/6นะเดี๋ยววันหน้าพี่จะเข้าห้องอยู่ พี่ตื่นเต้นมากเลยเพิ่งย้ายมาวันแรกแบบพี่ตื่นเต้นจริงๆนะก็เลยแบบอยากหาเพื่อนๆหน่อยแบบว่ายังไม่มีเพื่อนเลยนะ
ไม่โกง
อะไรนะ พี่แบบซ้ำชั้นบ่อยไง ซ้ำชั้นบ่อยมากเลยก็แบบว่า ก็เลยแบบน่าจะแก่นิดหนึ่งนะ แต่ที่จริงพี่ก็แค่15 ปีเอง เฮ้ยน้องๆขึ้นรถได้รถพ่อพี่รถได้รถพ่อพี่ ใช่รถพ่อพี่
เห็นพี่อยู่ตลาดไม่ใช่เหรอ
ฮะ
เห็นพี่อยู่ตลาด
พี่มีฝาแฝดนะ ฝาแฝดพี่คนหนึ่งแต่หน้าตาก็จะหล่อๆเหมือนกันประมาณนี้เลยแต่เขาจะชอบใส่แว่นคล้ายๆกันเลยพี่มีฝาแฝดแต่พี่ไม่ชอบแบบนั้นนะแต่วันนี้ก็เลยอยากมีเพื่อนๆนะเราเป็นเพื่อนกันได้นะ เราเป็นเพื่อนกันได้นะ ยังไงก็ทักทายพี่หน่อยนะ ทำไมวันนี้เรารู้สึกฟุ้งฟิ้งยังเลยนะ ดูเสื้อผ้าพี่สิทำไมพี่เป็นคนประหยัดนะถึงรวยได้ขนาดนี้นะพี่ใส่ตัวนี้ตั้งแต่ม.1 เลยนะนี่ม.6 แล้วดูดิยังไม่ได้ซักสักทีเลย ดูกินดิโอ้ยไม่อยากจะคุยเดี๋ยวพี่ไปก่อนนะ ก็ทำไมเราเป็นเพื่อนกันได้นะ น้องครับพี่ขอถามร้านเนื้อย่างหน่อยดิ แถวนี้มีร้านเนื้อย่างอะไรอร่อยไหมพี่เพิ่งย้ายมาเมื่อเช้าเลยนะ พี่เป็นเด็กใหม่ไงยังไม่รู้จักร้านเนื้อย่างแถวนี้เลยนะ พี่เป็นเด็กใหม่ไงแบบเพิ่งย้ายเข้ามา พี่อยู่ห้อง6/18 ม.6/18 พี่เพิ่งย้ายมาใหม่นะ ไม่รู้เลยเหรอร้านเนื้อย่างอ่ะ
ไม่หรอก
พี่จะ
ค่ะหูค่ะ
เพิ่งย้ายมาใหม่ไงอยากหาร้านอะไรอร่อยอร่อยกินไง แบบว่า พี่มาจากประเทศตุรกีไง ย้ายมาวันแรก ขี่มัดแตงมานะพี่ขี่มัดแตงมาจอดแอบไว้โน่นนะ วันนี้ก็แบบมาหาร้านเนื้อย่างหาเพื่อนๆนะเป็นเราเป็นเพื่อนได้นะพี่เป็นเด็กใหม่ฮะก็รู้จักกันไว้ได้นะ พี่รวยมาก เสื้อพี่ไม่อยากบอกว่าราคาเท่าไหร่นะ ก็เดี๋ยวพี่ก็ไปก่อนนะ น่ารักจังเลย ทำไมวันนี้อากาศดีจังเลยนะ ลุงครับ รถคันไหนครับกลับบ้าน เลิงใหม่ ผมลงรถครับ ผมลงรถเหมา ผมจำไม่ได้ครับ <laughs> น้องๆครับ พี่ขอถามอะไรได้ไหมครับ พี่ขอถามร้านเนื้อย่างแถวนี้อร่อยอร่อยมีร้านไหนไหมครับ เฮ้ย ยังหรือเปล่าเนี่ย ยังไม่บัดดีอีก พี่ขอถามร้านเนื้อย่างหน่อยครับร้านไหนอร่อยอร่อยครับแถวนี้ มีไหมครับพี่เพิ่งย้ายมาใหม่ครับ พี่อยู่6/18นะม.6/18นะ ห้องเดียวกันไหมมีใครอยู่ห้องเดียวกันกับพี่ไหม อยู่ห้องไหน
ม.1 ทับ10ครับ
ม.1/10โอเคเราเป็นเพื่อนกันได้
ผมอยู่ทับ10เก่าเลยครับ
ใช่เหรอหนักแล้วนะเนี่ย เราเป็นเพื่อนกันได้ไหมนี่พี่มันยังไม่มีเพื่อนเลยพี่ย้ายมาวันแรกนะ วันนี้พี่โดดเรียนทั้งวันนะวันนี้นี่พี่ย้ายมาวันแรก แบบว่าก็เลยแบบมาหาเพื่อนนะวันนี้ยังไม่มีเพื่อนเลย พี่เป็นเพื่อนกับใครได้บ้างเนี่ย คนนี้ชื่ออะไรเนี่ยครับ ชื่อ
เชื่อยังล่ะบอก
เบลเฮ้ยคุณหน้าจังเลย วันนั้น ตลาดสดวันนั้นตลาดสดใช่ไหม ชื่อลูกชิ้นทอดอยู่วันนั้นใช่ไหม ทำไมนะเราเป็นเพื่อนกันได้ไหมน้องเบล เราเป็นเพื่อนกันได้ไหม ขอบคุณมากเลยงั้นเจอทักทายพี่หน่อยนะพี่เพิ่งจะ เสื้อพี่แบบโดดเรียนไงวันนี้โดดเรียนไงพี่ก็แบบวิ่งเล่นเนี่ยแถวข้างๆนะ
เป็น
เดี๋ยว
คนน่ะ
อะไรนะ
นี่นะเป็นเล่นน้ำ
เดี๋ยวพี่ไปก่อนนะครับน้องเบลก็ขอบคุณมากเจอกัน ทำไมนะเพื่อนๆเราไม่ค่อยมีเลยวันนี้ พี่มาเพิ่งมาใหม่นะพี่อยู่ม.6/18ก็ยังไงก็เราเป็นเพื่อนกันได้นะ พี่ยังไม่มีเพื่อนเลยวันนี้ก็อยากจะแบบเจอกันก็ทักทายพี่หน่อยนะ 6/18นะ วันนี้เราก็หาเพื่อนได้เยอะมากเลยครับผม น้องๆครับพี่ถามเลยไหมครับเนื้อย่างแถวนี้มีร้านไหนอร่อยอร่อยไหมครับ พี่เพิ่งย้ายมาใหม่นะพี่ย้ายมาวันแรกเลย พี่อยู่ม.6/17น้องอยู่ม.ไหน รู้จักพี่ไหมพี่เพิ่งย้ายมาวันแรกกันนะเราเป็นเพื่อนกันได้ไหมเนี่ย ไม่ได้สักคนเลยเหรอ ไม่ได้เลยเหรอ ไม่อยากกันเลยเหรอ เอาพี่เพิ่งย้ายมาใหม่จริงพี่ก็แบบ ถ่ายคลิปไปให้แม่ดูไงกลัวแม่จะไม่เชื่อไงมาเรียนวันแรก ไม่เชื่อเลยเหรองั้นก็เจอยโสป่ะ
ครับ
เราไปข้างในได้ไหมเนี่ย
ข้างในอะไรพี่
นี่สาวเยอะไหม
โอ้เขากลับบ้านหมดแล้ว
เหรอพี่เพิ่งมาวันแรกกันนี่ พี่เพิ่งเปิดเรียนวันแรกกันนะ
<laughs> เฮ้ยพี่มาพรุ่งนี้มาตอนเช้าๆ
ใช่เหรอ
ใช่เยอะ
เราก็หารถจะกลับบ้านอยู่นะครับ น่ารักมากเลยนะครับ วันนี้เด็กใหม่ก็ธรรมดานะครับผม น้องๆครับแถวนี้ร้านเนื้อย่างแถวไหนอร่อยสุดครับ พี่ย้ายมาวันแรกเลยนะวันนี้ พี่ย้ายมาวันแรกเลยนะพี่อยู่6ทับม6/18นะ ใช่พี่ย้ายมาวันแรกพี่มาจากตุรกีนะจากตุรกีนะ วันนี้พี่ได้เงินมาก็ไม่เยอะหรอก ก็แบบอยากจะมีเพื่อนใหม่ยังไม่มีเพื่อนเลยนะวันนี้ พี่ยังไม่มีเพื่อนเลยนะ ดูเสื้อพี่สิ
พี่มาจากโรงเรียนไหนจ๊ะ
พี่ย้ายมาจากโรงเรียน S New Australia Fresh Town อยู่ประเทศแคนาดา
รอบนึงก็จ่ายอีกรอบนึงก็จ่าย
คือพี่ไม่ชอบพูดย้ำนะพี่เป็นคนแบบ
สามคำก็ซ้ำ
ว่า วันนี้ก็ยังไม่มีเพื่อนไงพี่เพิ่งย้ายมาวันแรกนะก็อยากมีเพื่อนเราพอจะเป็นเพื่อนกันได้ไหม ไม่ได้เลยเลย พี่รู้จักคนนี้อยู่นะ ติดตามอยู่ในช่อง YouTube ด้วย
ร้องเพลงอะไร
ติดตามอยู่ร้องเพลงอะไรไม่รู้แต่ พี่เปิดฟังอยู่ประจำแล้วพี่ฟังมาแล้ว พี่ฟังคลิปหนึ่งพี่ฟัง78ถึง80รอบนะต่อคลิป วันวันหนึ่งพี่ไม่ทำอะไรเลยพี่ดูแต่คลิปน้องเลยน่ารักมากเลย
หนูชื่ออะไร
พี่ไม่ค่อยพูดบ่อยนะ บางที นะเราเป็นเพื่อนกันได้ไหมสรุปนี่เราเป็นเพื่อนกันได้ไหม ได้ไหม พี่หาเพื่อนเฉยๆเป็นเพื่อนกันได้เนาะ เป็นเพื่อนกันได้เนาะ โอเคครับชื่ออะไรเนี่ย รู้จักพี่ไหมเนี่ย ฮะ
อุ้มค่ะ
ฮะ
อุ้ม
อุ้มบ่ โธ่ ที่จริงพี่ฟังภาษาอีสานไม่ออกเลยนะเนี่ย อ๋อพี่ฟังภาษาอีสานไม่ออกพี่ไปอยู่นอกมานานนะ
เป็นมาจาก
ใช่ ฟังบอก
น้องใครไหนน้อง
ใช่ ฟังบ่ค่อยออกเลย อะไรนะ
ชื่ออะไร
พี่ชื่อต้นครับ
พี่ย้ายมาแต่ไหน
ฮะ ย้ายมาจาก เฮสโรสเอซิโนฟาครับ ชื่อโรงเรียนพี่มันมีสองชื่อไงใช่มันมีสองชื่อ เขาแบบว่า เผื่อแบบว่าเบื่ออีกชื่อนี้ก็ต้องเปลี่ยนมาชื่อนี้ไงใช่แบบว่าเผื่อเราเบื่อโรงเรียนแบบเหมือนเลิงนกทาเนี่ยตั้งแต่พี่ตอนพี่มาเรียนก็เลิงนกทาตอนนี้ก็เลิงนกทาไงแบบมันยังซ้ำๆอยู่แต่โรงเรียนเก่าพี่มันมีสองชื่อไงเรา แต่ว่าเขาเพิ่งเปลี่ยนใหม่มีชื่ออีกชื่อที่สามนะ ชื่อที่สามอะ ชื่อที่สามก็ชื่อ SU Price to Corporation นะชื่อที่สามนะ น่าจะจบทุกชื่อแล้วนะ พี่ก็ฝาก
โรงเรียนพี่อยู่ที่ไหน
ทำไมพี่ถึงหล่อขนาดนี้นะ สวัสดีครับ น้องชื่ออะไรครับพี่เป็นเพิ่งเข้ามาใหม่พี่อยู่ม.6/18 รู้จักพี่ไหม พี่ย้ายมาวันแรกวันนี้ก็แบบยังไม่มีเพื่อนไงก็แบบยังมีเพื่อนแบบคุยด้วยไงพี่แบบ ตื่นเต้นมากเลยวันนี้ยังไม่มีเพื่อนนะก็เราเป็นเพื่อนกันได้ไหม น้องอยู่มอะไรเนี่ย รู้จักกันได้นะมีแฟนหรือยัง
มีแล้วครับ
ใช่เลยเนาะหล่อๆเหมือนกันก็ประมาณนี้เนาะ วันนี้พี่ยังไม่มีเพื่อนเลยพี่แบบมาหาเพื่อนใหม่นะพี่แบบเพิ่งย้ายมาวันแรกย้ายมาจากประเทศตุรกีนะ ใช่น้องครับชื่ออะไรครับ พี่เพิ่งย้ายมาใหม่วันนี้วันแรกอ่ะ พี่ยังไม่มีเพื่อนเลยพี่อยู่ม.6/17น้องอยู่มอะไรเนี่ย
น่ากลัวมากเลยค่ะ
พี่น่ากลัวมากเลยเหรอ ใช่ที่จริงพี่นะก็แบบดูน่ากลัวน่ากลัวนะ แต่ที่จริงพี่ก็มีหลายคดีติดตัวอยู่นะ <laughs> พี่ขำๆเฉยๆพี่ยังแบบ เฮ้ยเสื้อแบบว่าที่บ้านมันแบบเป็นคนประหยัดไงครับ จุ่มเพิ่งย้ายมาใหม่นะเนี่ยพี่เพิ่งย้ายมาใหม่นะเนี่ย
หัว
เราเป็นเพื่อนกันได้ไหม
คือเป็นลาง
ยังหาเพื่อนเฉยๆนะเป็นเพื่อนกันได้ไหม
เพื่อนเหรอคะ
ใช่เป็นเพื่อนหาเพื่อนเฉยๆแบบพี่เพิ่งย้ายมาใหม่ไง
แบบว่าคือพวกหนูอยู่ม.5 ค่ะ ใช่ค่ะหนูเป็นเพื่อนกับพี่ไม่ได้พี่ต้องไปหาเพื่อนม.6
งั้นเป็นน้องกันก็ได้อย่างนั้นนะได้ไหม
พี่น่ากลัวค่ะ
ไม่ได้เลยเหรอพี่น่ากลัวขนาดนั้นเลยเหรอ
เสื้อก่อน
พี่ต้องซักเสื้อก่อนเลยเหรอ แต่ว่ามันเป็นเอกลักษณ์ของพี่นะ
มีเป็นไร
ทำไมน้องๆเขาน่ารักจังทำไมคนน้อยจังพี่น่ากลัวมากเลยเหรอ ทำไมคนเขาหนีกันหมดแล้ว โดดเรียนครับวันนี้ น้องๆครับ น้องๆครับ พี่ขอถามร้านเนื้อย่างที่อร่อยที่สุดในแถวนี้หน่อยดิพี่เพิ่งย้ายมาใหม่วันแรกเลยนะ พี่อยู่ม.6/18
8
ใช่ น้องอยู่มอะไรเนี่ย
ม.3ค่ะ
ม.3 เลยเราเป็นรู้จักกันได้เนาะพี่ยังไม่มีเพื่อนเลยพี่เพิ่งย้ายมาใหม่วันแรกวันนี้ก็โหลดเรียนไปแล้ว18คาบ ดูชุดพี่สิพี่โดดเรียนไปเยอะมากวันนี้แต่ที่บ้านรวยไงแบบก็เลยแบบย้ายโรงเรียนบ่อย พี่ย้ายมาจากตุรกีนะ
บ้านรวย
รวยมากเลยไม่มีอะไรทำนะวันๆเรา
นี่เหรอ
ใช่แต่เราเป็นเพื่อนกันได้เนาะ น่าจะได้เนาะน้องอยู่เป็นคนแถวไหนนี่แถวนี้เหรอ พี่ก็เป็นคนแถวนี้นี่แถวนี้แถวข้างทางนี่พี่นอนแถวนี้ประจำเลยดูชุดพี่สิ
หรือว่ารวยคะ
รวยก็แบบ
ทำไมชุดเป็นเงี้ย
เป็นคนเบื่อความรวยแล้วไงที่จริงมีเงินอยู่ก็เลยแบบชอบแบบบรรยากาศใหม่ไงยังไม่เคยนอนข้างทางก็แบบลองดูไงจริงๆน้องชื่ออะไรนะ ชื่ออะไรนะ เหมยนะเราเป็นเพื่อนกันได้นะ วันนี้เราก็ได้เพื่อนใหม่เยอะมากเลยนะผมก็ เป็นยังไงครับวันนี้เราก็ได้ทำการหาเพื่อนใหม่ในโรงเรียนเลิงนกทาผมก็ รู้สึกว่าเด็กใหม่หล่อๆแบบเรานี่มีคนแบบ อยากจะรู้จักเยอะมากเลยนะผมก็วันนี้รู้สึกดีมากเลยแบบว่ามีเพื่อนใหม่เยอะมากเลยก็ ถ้าใครชอบแบบสไตล์หล่อๆกวนตีนกวนตีนรวยๆแบบผมก็อย่าลืมฝากกระทืบไลค์กดแชร์กดติดตามและกด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับแล้วเราไปเจอกัน EP ต่อไปนะผมก็สำหรับ EP นี้ก็อย่าลืมกดแชร์กดไลค์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับถ้าอยากมีอะไรกวนตีนกวนตีนก็คอมเมนต์ด้านล่างคลิปผมได้นะครับเจอกัน EP ต่อไปครับผม